เหรียญนี้ ก็ ดูความคมนะครับความคมชัด เหรียญนี้น่าจะมีเกแล้วนะครับเหรียญนี้หลวงพ่อเกษมมีเกนะครับ จะเช่าหาดูให้ดีนะครับ จะเช่าหาดูให้ดี ข้างหน้าจะพิมพ์คำว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ข้างล่าง5 เมษายน 2513 2513 แล้วก็จะมียันด้วย ข้างหลัง เขียนว่ารุ่นพิเศษสุสานไตรรัตน์ จังหวัดลำปางนะครับ แล้วก็ มีตาสัญลักษณ์ภปรนะครับ ต่อโค้ด โอเค เรามาดูกันว่าบล็อก3ขีดเป็นยังไงนะครับ3ขีด <coughs> ที่เขาว่ามีไม่แน่ใจกี่บล็อกนะครับ แต่ว่าผมได้ยินว่า กอขีด กอขีด แล้วก็ กอขีดคอขีด แล้วก็มี2ขีดด้วยนะครับ2ขีดตัวนี้เป็น3ขีดนะครับ จะมีติ่งๆอยู่ตรงเลข3นี่นะครับ ดู ตัวหนังสือจะเป็นแท่งคม หน้าหลวงพ่อชัดเจนนะครับ อีมอมาจะมีขีดติ่งๆด้วยนะครับ เหรียญนี้ รอยตัด จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ รอยตัดเก่าปียุค 2000 นะครับ ยุค 2000 โค้ดต้องเป็นโค้ดตอกเท่านั้นนะครับ โค้ดตอก มีรอยตอก ชัดเจนนะครับ ข้างหลังตัวหนังสือชัดเจน คม สือคม ชัด เหรียญดีน่าเก็บนะครับ เหรียญนี้ โอเค เหรียญหลวงพ่อเกษม นี่หลวงหูก็เป็นปิ้น สังเกตตัวเขาเรียกอะไรอะ ตรงนี้ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ต้องคมชัดนะครับ ตรงนี้คมชัด เขาเรียกอะไร นี่ใต้ห่วงนี้ต้องคมชัดนะครับ ถ้าเหรียญเก๊จะไม่ชัดนะครับ เหรียญเก๊จะไม่ชัดตรงนี้ครับ ตรง เหมือนคล้ายๆตัวหนอนเนี่ย ถ้าของแท้จะชัด ชัดเจน โอเค เหรียญ หลังภปร.หลวงพ่อเกษม ปี 2523 โอเคมาพร้อมกล่องนะครับ ราคาก็ ยังไม่แรงนะครับ จะเช่าหาก็ระวังให้ดีนะครับมี ของปลอมแล้ว คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับกับหลวงพ่อเกษมพิมพ์เล็ก วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ